หืมเจ้าลูกเหมียวทำไรอ่ะ อ้าวกระโดดลงไปในถังสีทำไมอะสีเขียวอีเลยอะ <laughs> ดูดิเขียวเต็มเลยพ่อมาเห็นพ่อก็โมโหใหญ่อะโอ้ยลูกเล่นสีดูดิเออเล่นเลอะจนดูดิเมาควันสลบไปเลยอะเมาสีอะลูกไปไหนต่อวิ่งไปโอ้โหไปรื้อเอาสีลงมาอีกอะตั้งหลายสีทีเนี้ยโอ้โหเต็มเลอะเต็มบ้านเลยโอ้โหพ่อโมโหใหญ่ทำไงดีอะจับลูกลูกขึ้นจากถังสีไปไหนอะเข้าไปในห้องน้ำไปอาบน้ำให้ใหญ่เลยอะอาบเสร็จก็ทิ้งลูกไว้นะตัวเองก็ออกมาทำความสะอาดส่วนลูกเหรอโอ้โหเราไปกินสบู่ทำไมอะสบู่สีเขียวอีกแล้วโอ้ดูดิฟองออกเต็มเลยพุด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 พ่อก็ถูในบ้านอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงฟองนะถูบ้านอยู่อะเสร็จสุดท้ายหูฟองไหลออกมาเต็มเลยอะออกมานอกห้องแล้วพ่อวิ่งหนีแล้ววิ่ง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 จะทันไหมสุดท้ายไม่ทันโอ้โหระเบิดตูมกลายเป็นโกโก้คันไปเลยอะ <laughs> บ้านเป็นฟองสีเขียวหมดเลยโอ้โหหาแต่เรื่องให้พ่อนะเจ้าลูกเหมียว